สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
อ๋อสวัสดีครับเชิญครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะเชิญนั่งค่ะ
โอ้โหแจ๋วเลยเจ๊
เอาทรงอะไรดีคะ
เอาเจ๊เอารองทรงสูงครับผม
เอาได้ค่ะได้ค่ะโอ้เชิญค่ะโอ้มาถูกร้านเลยนะคะเนี่ย
อ่า ผมหามาหลายร้านแล้วเจ๊
ค่ะ
ไม่เจอร้านไหน
โอ้ร้านนี้แน่นอนค่ะแน่นอนแน่นอน
ไม่ผิดหวังแน่นอน
โอ้โห
ค่ะแน่นอนค่ะโอ
ค่ะ
เอารองทรงสูงนะเจ๊
เค ค่ะ
อ่า
เฮียเอ้ยเล่นเฮียอะไรเนี่ยมึงเนี่ยฮะ
เอาเจ๊เอารองทรงสูงครับผม
เอาได้ค่ะได้ค่ะโอ้เชิญค่ะโอ้มาถูกร้านเลยนะคะเนี่ย
อ่า ผมหามาหลายร้านแล้วเจ๊ไม่เจอร้านไหน
ค่ะ โอ้ร้านนี้แน่นอนค่ะแน่นอนแน่นอนค่ะแน่นอน
ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
เอารองทรงสูงนะครับนี่ครับผม อย่าขำดิ ไม่ไอ้ไอ้ไอ้